สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำได้มาถ่ายทำรีวิวเนาะ อันผาราย ผาราย ผารายบ้านนาผางนี่ บ้านนาผาง อากาศอึมครึมเลยพี่น้องเอ้ย บ่อยากแจ้งปานใดได้ อากาศอึมครึมแท้ๆ นี่แหละผมกำลังย่างขึ้นอยู่บันได จะไม่จะขั้นดอกพี่น้องเอ้ยผม นี่คือผารายเนาะ ผู้ข้าก็บ่เคยเห็นเนาะ แต่เกิดแต่คานหากะมา ไปเบิ่งนำเดียวได้ผารายพี่น้องเอ้ย เพื่อนๆ ทั้งหลายเนาะ ที่ติดตามป๋าทองคำกะไปนำกัน นี่เบิ่งนำกัน ขั้นไดจะไม่จะขั้น เบิ่งลุงจนไทมานำก็หายใจหลายเติบแล้ว โอ้ เจอหลวงพี่เณรมาเนาะ
นมัสการครับ
อ๋อ นั่นใดอันหลวงพี่เณรอยู่แถวๆ นี้บ่ อยู่ใต้พุ้น นอนอยู่ใต้พุ้น นอนอยู่เทิงบ่ โอ้
เวลาออกบิณฑบาตนี่ลำบากอยู่นะเนาะ
ป้าทุ
เป็นคนจังหวัดนี่เลยบ่ สารคาม
โอ้
อำเภอไหนครับ นาดูน
เป็นอันนี้ได้ผาเผิ้ง
น้ำไม่ต้อง
เลียวเบิ่งก็จนเทินอยู่ลุง โอ้ย ได้จับขึ้นได้อันนี้สิ สูงเหลือเกิน ครับ อายุ 70 80 ไปซื้อ มันมาบ่ได้อยู่พี่น้องเลย สั่นแต่ได้ จักแม่นจะขั้นละ ได้ค่อยขึ้นนะมันสั่น ขาลงก็สิค่อยลงเนาะ ถ้าบ่เว้ากับเจ้าที่เจ้าทางเนาะ ผู้ข้ามาถ่ายทำยูทูบ มื้อนี้ป๋าทองคำคนบ้านอ่างได้ ลูกชายตาเข้มเนาะ แต่ก่อนเพิ่นกะเล่าเรื่องอยู่ได้ ว่า
นอนอยู่แล้วล่ะ
ตรงนี้วันศีลใหญ่เนาะ 15 ค่ำ สิได้ยินเสียงฆ้องอยู่นี่ แสดงว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนั่น ในเขตบ้านนาผางเนาะ ผมก็ตอนยังน้อยก็ได้ยินอยู่ได้ เสียงฆ้องพี่น้องเลย ลงมาปลูกยานำพ่อเนาะ
แน่นอนครับว่า
นี่ก็ถ่ายทำขึ้นคันไดได้พี่น้องเอ้ย ขึ้นคันได อันผารายบ้านนาผางนี่แหละ ผารายหรือผายนคืน ผู้ข้าก็บ่สันทัดปานใด ผายนเนาะ กำลังขึ้นไปเทิงพุ้นละ ตั้งแต่เกิดแต่คานก็มาทีเดียวเลยผู้ข้าก็ได้ ได้ยินแต่เขาเล่า นั่นใดก็เจ้าที่เจ้าทางก็อนุญาตถ่ายทำได้เด้อ มาชมได้พี่น้องเอ้ย อันที่สถานผู้ข้ามาชม มาถ่ายทำยูทูบ ให้ชาวโลกเขาได้เห็นเนาะ ว่าที่นี่อันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้านบ้านนาผาง แล้วก็ของจังหวัดสกลนคร ผู้ข้านี่เป็นบ่าวญ้อเมืองสกล ว่าเปรียบเทียบก็ได้ ญ้อเมืองสกลได้ พากย์เว้า ว่าง่ายสเต็ปผมก็ ปกติผมก็พากย์อยู่ได้ บรรลือศักดิ์ให้เสียงภาษาไทยเด้ผมเว้า ในหนึ่งก็พันธมิตร สิออกอยู่เรียกว่าพันธมิตรกับบรรลือศักดิ์นะ เซาเมื่อจะก่อนวานนี้ เอาดู สูงเหลือเกิน พู้นให้ทุ่งนาพู้น ลุงไกลได้ทุ่งนาเขาเจ้า เฮาขึ้นมานี่บ่ได้ต่ำไปเนาะ คนไปจิ้มอิ่มอยู่ เจ้าแม่นจังเม็ดนะลุงเนาะ ผู้ชมก็ไปเห็นนำกันเนาะมื้อเนาะ ต่างคนต่างเห็นนำกัน ผู้ข้าก็มามื้อแรก บ่เคยเห็น ขึ้นไป ขึ้นไปก็จะมืดได้ มันครึ้มฝน ครึ้มฝนได้พี่น้องเอ้ย ยังเว็นอยู่ครึ้มฝนได้ มื้อนี้มาแบบครึ้มฝนเด้ มาเที่ยวถ้ำบ้านนาผาง ครั้งแรกของชีวิตที่ได้มานะ มานี่ ลุงประจนเพิ่นก็ตามหลังมา ผู้ข้ามาอยู่แล้ว มือคืออยู่นะ ไหน สถานท่องเที่ยว ภาพเขียนประวัติศาสตร์ได้นี่ฮะ นี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเขียนไว้ รอยพุทธบาท จุดชมวิวเพิ่นว่าฮะ ผู้ข้าก็อ่านหนังสือก็บ่จะเก่งปานใดดอก เฮาจะไปทางไหนบาดนี้ ลุง ไปพี้บ่
ชมวิวเห็นแล้ว
เนาะ ฮะ ทางไหน ไปซั่น ก็คือเว้าแล้ว มื้อนี้ได้มาถ่ายทำก็มีเว้าตลกขบขันแหน่สักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ย่างขึ้นมาก็จะผลึกอยู่ได้ สูงพี่น้องเอ้ย แม่นมาผู้เดียวบ่กล้ามาได้ บ่กล้ามาดอก มาผู้เดียวเสือ อันนี้มีคู่มีคิงมาแล้ว ได้มาเบิ่งมาชม ครึมๆ เนาะลุงเนาะ มีป้ายเขาเจ้าอยู่ ไปเต็กได้อันนี้ทางนี่เถอะพี่น้องเอ้ย ไปเต็ก นี่ก็ถ้ำหนึ่งได้นี่ นี่ก็เป็นถ้ำหนึ่ง นี่ที่ค่อยเห็น ลุง เดี๋ยวเราเลาะมาจักหน่อยก็ได้บ่อนก็เด้อ พาผู้ชมมาเบิ่งถ้ำนี่ก็เด้อจักหน่อย เดี๋ยวสิกลับขึ้นไป แป๊บเดียว อันนี้ก็จักเฮ็ดไปสังได้เนี่ย เห็น เมื่อยหลายเติบ นี่ก็เป็นถ้ำหนึ่งได้ ข้างเทิง มาไกลพี่น้องมื้อนี้ แต่ก่อนก็บ่ได้มาไกลปานนี้ มื้อนี้ยังมาไกลเติบอยู่ ฮอดผารายบ้านนาผางเนาะ พู้น ลุงเพิ่นก็ขึ้นไปก่อนแล้ว ฮอดไสแล้วบ้านนี้ เออ ไป จุดสูงสุดแล้วบ่ลุงอันนี้เนาะ
รอยพระบาท
รอยพระบาทเนาะ เนาะ อ๋อ อันนี้รอยพระบาทนะพี่น้องเอ้ยเนี่ย โป้คือสิ บักใหญ่นึงพี่น้องเอ้ย รอยเพิ่นก็ได้ เพิ่นละเพิ่นหันไปทางบ้าน ทางเมืองสกลเพิ่นละนี่ ฮอยเพิ่น ฮอยพระบาทนี่ เพิ่นหันไปทางพุ้น ก็คือเสียงพระดังลุงบาดนี่ เพิ่มๆ อยู่
แน่นอนอยู่แล้ว
เออ มันสุดไอ้ลุงก็มองนี่เสือ นี่ เจ๊ว่ายลงเลยเฮาสุดนี่เลย เออ เออ สุดนี่แหละ โอ้ นี่ สุดแล้วนี่ มีต้นหยังก็ต้นไฮใหญ่เมื่อใด นี่ โอ้ นี่มันขึ้นมานี่เนาะ ลงไปนี่ นี่
บ่มีเลยบ่บัดนี้
บ่มีแล้วลุงเอ้ย มีไปทางพู้น มีอยู่ทางพู้น ย่างไปพู้น
มีป้ายบอกเนาะ
เออ
สุดแค่นี้แล้ว
อันพี่น้องเอ้ย สุดแล้วแค่นี้ ผู้ข้าจะปิดคลิปซะก่อนเด้อ สิเอาเป็นคลิปใหม่ มันยาวแล้ว โอกาสหน้าจั่งพ้อกันใหม่เด้อ นี่คือผาราย บ้านนาผาง ภูผายนนั่นล่ะ ทางอำเภอกุดบากบ่
ภูพาน
อำเภอภูพานบ่ อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร บัดนี้สิได้กลับลงเด้อพี่น้องเอ้ย